คุณหมอบอกว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อยากจะเปิดประเด็นให้กับผู้ชมทางบ้าน แล้วก็ทุกสื่อทุกแพลตฟอร์มเลย จะได้ทำความรู้จักกับเจ้าโรคไข้เลือดออกอย่างสั้นๆ กระชับได้ใจความผ่านคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ ไข้เลือดออกป้องกันได้แก้ไขทันโดยกรมควบคุมโรค เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆ กันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ฟ้าใสจากกรมควบคุมโรค จะชวนน้องๆมารู้จักกับเจ้าเดงกี หรือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ เชื้อไวรัสเดงกีมี 4 สายพันธุ์นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากลิงในทวีปแอฟริกา โดยมีเจ้ายุงลายตัวร้ายที่ไปกัดผู้ป่วยแล้วมากัดเรา แพร่เชื้อเดงกีให้เข้ามาอยู่ในเลือดของเราทำให้เป็นไข้เลือดออก น้องๆต้องสังเกตดีๆนะคะ ยุงลายตัวร้ายที่ว่า ขาของมันจะเป็นลายดำสลับขาว ยุงลายชอบน้ำนิ่ง ใส แล้วก็ชอบอยู่ใกล้ๆพวกเรา ตรงไหนที่มีน้ำขัง มันยิ่งชอบมาวางไข่ แล้วก็โตเป็นลูกน้ำ ยุงลายหนึ่งตัววางไข่ได้หลายรอบ รอบละหลายร้อยฟอง พอครบ 7 วัน มันก็บินมาดูดเลือดพวกเราได้ ดังนั้นน้องๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่กำจัดแหล่งวางไข่ของยุงบ่อยๆนะคะ ความร้ายกาจของเจ้ายุงลายยังไม่หมดแค่นี้ พวกมันดูดเลือดเราได้ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน พอเชื้อไวรัสเดงกีเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้ว กว่าจะรู้ตัวว่าติดเชื้อก็ตั้งเป็นอาทิตย์เลยนะคะ คนที่ติดเชื้อจะมีไข้สูงติดต่อกัน 2 วัน หน้าแดง ปวดท้อง ท้องเสีย ปวดเมื่อย บางคนมีผื่นขึ้น หรือไม่ก็คลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย อย่าชะล่าใจปล่อยไว้นะคะ รีบไปพบคุณหมอเลยจะดีที่สุดค่ะ แล้วถ้าคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะโดยมากแล้ว เราจะหายจากโรคไข้เลือดออกได้เองค่ะ พี่ฟ้าใสขอเตือนนะคะว่า ห้ามไปซื้อยามากินเองเด็ดขาดเลย เพราะยาพวกนี้อาจทำให้เลือดออกข้างในร่างกายเราได้ สมกับชื่อโรคไข้เลือดออกไงคะ เป็นหนักๆถึงตายเลยทีเดียว แต่หากกลับถึงบ้านแล้ว อาการป่วยกลับรุนแรงขึ้น เช่น มือเย็น เท้าเย็น หัวใจเต้นเร็วแต่ความดันเลือดต่ำ ถ้าผู้ป่วยเป็นเด็กก็จะซึม ไม่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน ข้าวก็กินน้อยลง ให้รีบพาไปหาคุณหมอโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าการมีสุขภาพแข็งแรงจะช่วยให้ค่อยๆหายป่วยจากโรคไข้เลือดออกได้เอง แต่ก็อย่าวางใจ เพราะเราสามารถกลับมาเป็นโรคนี้ได้อีก พี่ฟ้าใสจึงอยากแนะนำว่า การป้องกันดีกว่าการรักษานะคะ พวกเราต้องร่วมมือกันตัดวงจรยุง ตรงไหนที่ฝนตกลงมาแล้วมีน้ำขัง น้องๆต้องเทน้ำทิ้งไป ตรงไหนมีลูกน้ำก็ตักให้ปลากิน หรือเปลี่ยนน้ำใหม่ไปเลยค่ะ กำจัดยุงร้ายเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน น้องๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลบ้านให้สะอาด เป็นพลังสังคม ดูแลวัด โรงเรียน สวนสาธารณะ ให้ไม่มีแหล่งน้ำขัง ไม่ให้เจ้ายุงร้ายมาวางไข่ได้เป็นอันขาดเลยนะ ที่สำคัญน้องๆต้องระมัดระวังตัวเองด้วย ไม่ให้โดนยุงกัด หมั่นสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด หรือทายากันยุงกันไว้ก่อนเสมอ ถ้าทำตามที่พี่ฟ้าใสบอกได้อย่างนี้ทั้งหมด เจ้ายุงลายตัวร้ายก็หมดสิทธิ์แพร่เชื้อเดงกี น้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ก็จะปลอดภัย ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกตลอดไปค่ะ
ไข้เลือดออกรู้ทันป้องกันได้แล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงทีขอบคุณพี่ฟ้าใสนะคะ <laughs> เรียกว่าเป็นตัวเดินเรื่องคลิปนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณไปยังกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่ผลิตคลิปวิดีโอสั้นๆแบบนี้กระชับได้ใจความเผยแพร่นำสู่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่จะนำมาเผยแพร่พูดคุยในรายการวัน